1.44 1 ปอนด์กับ 2p เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะฟังแล้วแบบเฮ้ยประเทศนี้ดูสิ ใครจะเข้ามา
อุ้ยเรามีใครเข้าไหมเราก็เมาของเราไป
เจ มาเรียกกันเลย come on come on แล้ว come on hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกับตัวเองก็ได้เหรอ
คุยกับตัวเองสิคะ
โอ้พี่เจน่าไม่ได้มาแบบไลฟ์นานมากไหนวันนี้มีอะไรจะมอยหน่อยสิ
ไม่มีใครเลยจะมอยกับใครเดี๋ยว
เอามอยไปค่ะมันดูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอา
เราเป็นความ
spoon
เรามีความสามารถพิเศษ
อ่ะ เจม่าหิวเหรอคะลูก อืม
มอยแบบไม่ต้องมีคนดู ใช้คำว่า
เออเลิศตรงนี้
เมาส์มอยอย่ามอยมาคำเดียวหวาดเสียวนะคะหวาดเสียวนะคะ
อ๋อเมาส์มอย
อะ
ข่าวล่าสุดเอาแบบว่าล่าสุดเลยที่แบบฮอตฮิตมากขึ้นค่าแรงค่ะ
ค่ะ ก็เขาก็ขึ้นไง
ขึ้นค่าแรงเดี๋ยวก่อนวันไหน
วันที่ 1 April 1 April ทันทีหนึ่ง
พร้อมรับแรงกระแทกหรือยัง
ในฐานะเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรายยิบรายย่อย
เอาง่ายๆ
เอาง่ายๆพนักงาน full time ที่เราเคยจ้างเขาวันละ8 ชั่วโมงหรือ9 ชั่วโมงเราก็เตรียมตัวเลยว่าหนึ่งคนเนี่ยก็จะต้องขึ้นอีก1 ปอนด์ถูกไหม ก็ถ้าวันหนึ่งเขาทำ9 ชั่วโมงก็หนึ่งคน9 ปอนด์พนักงานมีกี่คนสมมติมี10 คนก็90 ปอนด์ อ่ะ
เอาร้านเราเล็กๆร้านเราพนักงาน4-5 คนเองไม่กระทบอะไรหรอก
ก็แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
เออ 4-5 คนเอง
อัน นึกไปถึงสิปุ๊บผู้ประกอบการรายย่อยอย่างพวกเราได้ผลกระทบ
เบา
ดังนั้นถามว่าผู้ประกอบการก็มา reconnect <laughs> ก็
ๆเน็ตไม่ดี
ไม่
เน็ตไม่ดี
ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณขึ้นค่าแรง ผู้ประกอบการรายย่อยทั้งหลายแหละก็จะต้องไปปรับเพื่อว่าให้ทุกอย่างมัน balance กันถูกไหม อย่างเราเนี่ยทำธุรกิจปุ๊บเราก็ต้องคิดแล้วว่า เฮ้ย ไอ้1 ปอนด์ที่มันขึ้นมาเนี่ย เราจะแบกภาระนั้นไว้เอง หรือเราจะผลักภาระให้ผู้บริโภค ลูกค้าเรานู่นนี่นั่น เราก็ต้องคิดกันแล้วว่าเราจะทำยังไงขึ้นราคาค่าอาหารไหมขึ้นราคาค่าบริการไหมหรือไปใส่ service charge เพิ่มไหมนู่นนี่นั่น มันคือการ meeting กันแล้วแหละ จริง ๆ มันก็มีอย่างของพี่นะพี่คุยกันวางแผนกันมาตั้งแต่ปลายปีแล้วที่เรารู้แล้วว่ามันจะขึ้น1 ปอนด์อ่ะ
รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยแต่ปกติรัฐบาลมันขึ้นไม่ถึงหนึ่งนะมันขึ้นหลักเท่าไหร่เอง
มัน แหมเราก็
กี่เพน
ต้องดูเราก็ต้องตามข่าวเศรษฐกิจใช่ไหมแล้วอย่าลืมว่านายกปัจจุบันคนนี้เขามาจากไหน มาจากเมื่อก่อนเขาเป็นใครมาก่อน
ใครอะไม่รู้เลยอะไหนไหนให้ความรู้หน่อยสิเขาเป็นใครเหรอ
เขาดูแล เรื่องการคลังมาก่อนอย่าลืมนะว่าช่วงโควิดเขาทำไว้ดีนะ
อ๋อ
พอมาตอนนี้เขาก็ต้อง
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช
ใช่ไหมใช่ไหม่ ดังนั้นเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเขาเข้ามาแบบนี้แล้วเราจะไปแบบไหน